มะเร็งจอประสาทตาในเด็ก ฟังแล้วดูน่ากลัวใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตนจากร้านหมอแว่นตาสาขาสามพรานกันอีกแล้วนะคะ มะเร็งจอประสาทตาในเด็ก มักพบในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปีขึ้นไปค่ะ เกิดจากความผิดปกติของยีนหรือพันธุกรรม ซึ่งมีอาการดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ตาวาวจากแสงสะท้อนที่ก้อนมะเร็ง มีลักษณะสีขาวตรงกลางตาดำ สอง ตาเหล่ ตาโปน และปวดตา สาม มีเลือดออกที่ช่องหน้าลูกตา สี่ มีอาการอักเสบของเยื่อรอบลูกตา ห้า ปวดศีรษะรุนแรง หก แขนขาอ่อนแรงและปวดกระดูก ถ้าบุตรหลานของท่านมีอาการเหล่านี้อย่านิ่งนอนใจนะคะ รีบพบจักษุแพทย์ด่วนเลยค่ะ ถ้าอยากปรึกษาปัญหาสายตาเชิญได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาสามพรานนะคะ